ขาของเขาทรุดลงในทันที ดวงตาที่เคยแข็งกร้าวกลับสิ้นหวัง น้ำตาเอ่อคลอ ความโกรธ ความเสียใจ และความสูญเสียที่กดทับหัวใจ ระเบิดออกมาจนใจแทบขาด นั่นเพราะ ขอน ช้างที่รัก บัดนี้ สิ้นลมหายใจ เหลือเพียงซากกระดูกตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า และในวินาทีนั้นเอง ความเจ็บปวดได้แปรเปลี่ยนเป็นไฟแค้นที่ไม่มีวันมอดดับ นั่นจึงก่อให้เกิดฉากหักกระดูกในตำนานของ tony jaa มวยไทยฉบับสุดโหด จากภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้ง ที่ออกฉายในปี 2005 เขาหักกระดูกทุกคนที่ขวางหน้าแบบไม่ยั้ง เสียงกระดูกที่หักลั่น ดังสะท้านกึกก้องไปทั้งฉาก และในคลิปนี้ ผมก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่น่าสนใจบางส่วน มาแปลให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ต่อฉากหักกระดูกในตำนานนี้ โดยความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่า ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติของไทย ดังนั้นคนไทยจึงผูกพันกับช้างมาก รักเหมือนครอบครัว และนี่แหละ คือเหตุผลที่ว่าทำไม tony jaa ถึงร้องไห้ในฉากนี้ และเขาก็ยังทำให้คนทั่วโลกรู้จักมวยไทยอีกด้วย และก็ได้มีชาวอินเดียเข้ามาเสริมในความคิดเห็นนี้นะครับว่า ในประเทศอินเดียของพวกเราก็เช่นกัน เราถือว่าช้างเป็นดั่งเทพเจ้า เราไม่เคยคิดที่จะทำร้ายพวกมันเลย ต่อไปครับ นี่เป็นหนึ่งในฉากการต่อสู้ที่โหดที่สุด และออกแบบคิวบูได้ดีตลอดกาลความคิดเห็นต่อไปได้เข้ามาถ่ายทอดเป็นภาษาโปรตุเกสไว้นะครับว่า ในชีวิตของฉันไม่เคยเห็นหนังต่อสู้ที่สมจริงเท่านี้มาก่อน การผลิตหนังเรื่องนี้ต้องทำงานหนักมากแน่ๆ เพื่อให้ฉากต่อสู้ดูสมจริงสุดๆ นี่คือหนังที่คุณสามารถดูซ้ำได้เป็นล้านครั้ง และยังชื่นชมผลงานที่ทำออกมาได้ดีขนาดนี้ ก็เห็นต่อไปครับ ลองนึกภาพตามดูนะ คุณกำลังโดนกระทืบยับจนเละ แต่ในหัวกลับมี flashback ไหลย้อนคืนมาแบบเต็มฉาก แล้วไม่ใช่แค่เอาตัวรอด แต่ลุกขึ้นมาหักกระดูกคนในห้องนั้นทีละ3ชิ้นทุกคน ต่อไปครับ ฉันชอบตรงที่มีนักสู้บางคนในหนังเรื่องนี้ ที่ดูแล้วเหมือนหลุดออกมาจากเกม Tekken เลย และความคิดเห็นต่อไปครับ ผู้กำกับบอกกับทีมเสียงว่า แค่กดปุ่มเสียงกระดูกหักไปเรื่อยๆ เชื่อฉันเถอะ นายจะต้องกดมันเยอะมากแน่นอน ต่อไปครับ ไม่เคยเห็น หรือจะบอกว่าไม่เคยได้ยิน เสียงกระดูกหักเยอะขนาดนี้ในเวลาสั้นๆแบบนี้เลย ต่อไปครับ ดูทรงแล้ว ถ้าไม่ได้เป็นนักสู้ ก็น่าจะเปิดคลินิกจัดกระดูกได้สบายเลยนะ และความคิดเห็นต่อไปครับ ลองนึกภาพว่าคุณคือหนึ่งในลูกน้องกลุ่มสุดท้ายที่วิ่งเข้าไปเจอขาม ยืนอยู่กลางวงล้อมที่มีเพื่อนร่วมงานของคุณกว่า 30 คน นอนดิ้นด้วยความเจ็บปวดอยู่รอบตัว แล้วคุณก็รู้ได้ในจิตวิญญาณว่าฉันเกมแน่นอน ขอเห็นต่อไปได้เข้ามาถ่ายทอดเป็นภาษาโปรตุเกสไว้นะครับว่า ฉากนี้มันสุดยอดมาก tony jaa คือสุดยอดปรากฏการณ์ของมวยไทย ต่อไปครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไปขโมยช้างของ tony jaa เด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ความเห็นต่อไปครับ ฉันจินตนาการได้แค่ว่า ค่ารักษาพยาบาลของพวกผู้ชายที่โดนหักกระดูกเป็นชิ้นๆ จากฉากที่โดน tony jaa เล่นงาน คงแพงสุดๆไปเลย ต่อไปครับ ฉันว่าต้องมีศัลยแพทย์กระดูกผู้ร่ำรวยคนหนึ่ง นั่งรออยู่ที่โรงพยาบาลแน่นอน ก็เห็นต่อไปครับ นอกจากในหนังของเขาแล้ว ฉันเห็นนักมวยไทยส่วนใหญ่ใช้แค่การโจมตีเป็นหลัก ไม่ค่อยเห็นการใช้เทคนิคล็อก หรืองัดข้อต่อเท่าไหร่ จริงๆแล้ว มวยไทยมีการใช้เทคนิคร่วมกับการหักข้อต่อจริงๆหรือเปล่า แล้วก็ได้มีคนเข้ามาตอบกลับในความคิดเห็นนี้นะครับว่า ไม่ เพราะมวยไทยในสมัยนี้เป็นกีฬาต่อสู้ที่เน้นการออกอาวุธ เช่นหมัด เข่า ศอก และเท้า มีการเตะตัดขา และการทุ่มบางส่วน แต่ไม่ได้เน้นเทคนิคการหัก หรือล็อกข้อต่อแบบศิลปะการต่อสู้อื่นๆ ถ้าเป็นแบบมวยโบราณที่ใช้ในสงคราม อาจจะมีเทคนิคล็อก หักข้อมือหรือข้อศอกบ้าง แต่ถ้าไปยิมมวยไทยทั่วไป จะไม่สอนเทคนิคเหล่านี้เลย เพราะในเชิงกีฬาถือว่าผิดกติกา คอมเมนต์ต่อไปได้เข้ามาถ่ายทอดเป็นภาษาเยอรมันไว้นะครับว่า หนึ่งในฉากต่อสู้ที่ดีที่สุดในภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ เพราะมันโคตรดุเดือด แบบไม่มีปราณีเลย ต่อไปครับ เขาสามารถเข้าไปต่อสู้ใน Mortal Kombat ได้อย่างง่ายดาย และความคิดเห็นต่อไปครับ ฉากนี้ทำให้นึกถึงตอนที่นีโอสู้กับกองทัพโคลนของสมิธใน The Matrix เลย แต่ที่แตกต่างคือทุกอย่างโดนหักกระดูกกระจาย คนในชุดสูทสีดำเดินเข้ามาเรื่อยๆ ไม่มีหยุด ต่อไปครับ ลองนึกภาพดูสิ คุณโตมากับสัตว์ตัวเล็กๆตัวหนึ่ง เลี้ยงดูมันมาตั้งแต่เด็ก รักมันเหมือนครอบครัว แต่แล้ววันหนึ่ง คุณกลับเจอมันเหลือแค่ซากกระดูก เศร้ามากๆ และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ วินดีเซล รักครอบครัว จอห์นวิก รักหมา เจสัน สเตแธม รักผึ้ง tony jaa รักช้าง จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่น่าสนใจบางส่วน ฉากนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความสามารถทางศิลปะการต่อสู้ของ tony jaa แต่ยังสะท้อนถึงความรัก ความผูกพันระหว่างมนุษย์กับสัตว์อย่างลึกซึ้ง เป็นฉากที่ผสมผสานระหว่างความดราม่าและแอคชั่นได้อย่างลงตัว แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ต่อฉากหักกระดูกในตำนานนี้ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่อดรนทนฟังกันมาจนจบคลิป หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอใช้ได้แล้วแล้วก็ รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ